จริงๆแบบอยากใช้ชีวิตแบบนี้จริงๆไหม
คือจิตวิญญาณ อยากทำอะไรแบบนี้มากหนูอยากรู้ว่าคนอื่นจะมองยังไง
จริงเหรอ อืม อืม
สนุกสนุกอะ
ถ้าพี่ทำอะไรน้องเอวาทำตามนะ
โอเค
โอเคฮะโอเคไป
ทำยังไงอ่ะพี่ก้องทำไมเราต้องใช้ถ้วยด้วยอ่ะ
เดี๋ยว อ๋ออันนี้เราว่าเป็นถ้วยที่เอาไว้ทำงานไม่ต้องบอกหรอกทุกคนก็รู้เลยว่าทำงานอะไร นี่
มีคนให้เงินด้วยอ่ะ
ชื่นใจมากเลยอะ
โอ้ยป้าให้เงินมาซื้อน้ำ
โอ้ ป้า โอ้ขอบคุณครับ
ป้าใจดีมากไม่คิดว่าจะเจอคนใจดีจะร้องไห้เลยอ่ะเพราะแบบ
ใจเย็น โอ้ใจเย็น
ฝากกดติดตามช่องเอวาด้วยนะคะ ยังไม่กดอีกเหรอ ยังไม่กดอีกเหรอ โห ใจร้ายอ่ะ
สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Sunflow Ava ก็วันนี้นะคะเอวาจะมาเปลี่ยนลุคค่ะคือเอวาจะลองใช้ชีวิตแบบพี่ก้องนั่นเองค่ะเดี๋ยวเราไปหาพี่ก้องกันก่อนว่าตอนนี้พี่ก้องอยู่ไหนก็ไม่รู้เดี๋ยวต้องไปหาก่อนนะ พี่ก้องมีใครเห็นพี่ก้องไหมคะ อ้าว พี่ก้องมาทำงานที่นี่ตั้งแต่เมื่อไหร่คะเนี่ย
จะบอกเห็นผมเป็นคนเงี้ยความจริงแล้วอ่ะ ผมเป็นประธานครับ ความจริงประธานอ่ะแต่งตัวกันแบบนี้แหละครับเพราะว่าการแต่งตัวที่ดีคือต้องแต่งตัวแบบนี้เห็นเอวาเงี้ยเขาว่าแต่งตัวอย่างเงี้ยยังไม่ใช่ไฮโซ
อ๋อ
นี่การแต่งตัวที่ต้องแบบแต่งตัวแบบไฮโซต้องแบบนี้
ไม่งั้นวันนี้พี่ก้องมา makeover หนูแล้วพาไปทำอะไรแบบไฮโซในแบบของพี่ก้อง
ได้เลยเอางี้ทุกคนฮะเดี๋ยววันนี้ผมจะสอนเอวาใช้ชีวิตแบบไฮโซ
ค่ะ
การแต่งตัวแบบนี้ผมว่ามันยังไม่ได้ของจริงมันต้องแบบว่าแบบนี้อ่ะเดี๋ยวเอาชุดไปให้ดู นี่เป็นชุดไฮโซนะเดี๋ยว
อันนี้คืออะไรอ่ะ
อันนี้คือครีมเป็นครีมแบบทำให้แบบผิวเราเนี่ยเปล่งปลั่งสว่างไสว
อ๋อ โอ
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวให้น้องเอวาเนี่ยไปแต่งตัวก่อนแล้วก็เดี๋ยวพี่จะพาไปใช้ชีวิตข้างนอก
้ โห ไปใช้ที่ข้างนอกวันนี้
ใช่คนไฮโซเขาทำกันอย่างนี้ไปครับ
จับไปงั้นเดี๋ยวขอเปลี่ยนชุดแล้วมาดูกันนะคะว่าลุคไฮโซของพี่ก้องจะเป็นยังไง
คนไฮโซเขาแต่งกันแบบนี้ใช่
มัน
สนุกเขาอะ
เดี๋ยวนี้ ผมทำลูกไฮโซขนาดนี้นะผมขอโทษนะคุณดูนะผมไม่คิดว่าจะเป็นคนอย่างนี้จริงอันนี้ก็ชอบจริงๆเขาชอบเนาะ
อันนี้คือ ใช่ค่ะ
ชอบจริงๆแบบอยากใช้ชีวิตแบบนี้จริงๆไหม
คือจิตวิญญาณ อยากทำอะไรแบบนี้มากหนูอยากรู้ว่าคนอื่นจะมองยังไง
จริงเหรอ อืม อืม
สนุกสนุกอะ
นี่ทางอย่างนี้ ทางหลับตานะหลับตา
กูสารเหลือไว้บ้าง
ผมขอโทษเองนะแต่ว่าเป็นคอนเทนต์แหละ พ่อครับแม่ครับขอโทษนะครับ เอาลูกเขามาทำอะไร
แม่บอกไม่ให้คนนี้เข้าบ้านดิ
ไปทุกคนไปกัน
ไป
let's go
พร้อมเลย let's go
ไป น้องเอวาครับเนี่ยการใช้ชีวิตแบบผู้ดีเนี่ยเดี๋ยวพี่จะสอนให้อย่างการแต่งตัวเนี่ยถูกต้องแล้วหน้าผมเสื้อผ้าใช่ต้องเป็นแบบนี้ขอโทษ
ค่ะ ต้องทุกอย่างถูกต้องใช่ไหมคะ โอเค
FC ทุกคน หลังจากนี้ผมจะโดน FC ทางน้องเอวาว่าหรือเปล่าว่าเอาน้องเอวามาทำอะไร ใช้ชีวิต
สอนหน่อยได้ไหมคะว่าใช้ชีวิตแบบคนที่ไฮโซเหมือนพี่ก้องอ่ะต้องทำอะไรบ้าง
สอน เดี๋ยวบอกให้คือเขาบอกว่าเวลาเรานั่งคุยนะต้องนั่งคุยแบบผู้ดีนั่งคุยนั่งคุย
ต้องนั่งคุยที่พื้น
ต้องนั่งคุย เริ่มอายเลย
เริ่มอายอ่ะ
เริ่มอายแล้ว ถ้าพี่ทำอะไรน้องเอวาทำตามนะ
โอเค
โอเคฮะโอเคไป ไป ไปเอวา
โอ้ my god
come on โอเค
ทำไม่ได้ทำไม่ได้
อย่าง เงี้ยปลอดภัย
อ๋อเราต้องหลบเราต้องหลบโอเคค่ะ
อย่างเงี้ยปลอดภัย ถูกต้อง อันนี้อาจจะยากไปให้เอาแบบวิธีง่ายๆวิธีง่ายๆ
ค่ะ
วิธีการเดินแบบไฮโซ
โอ้ my god
ใช่เป็นการเปิด
อ๋อเปิดให้ทุกคนจะเห็นเราไง
ถูกต้องเป็นการเปิดให้ทุกคนเห็นเราอายไหม
เริ่มไม่ค่อยแล้ว
ปล่อยให้น้องเอวาอยู่คนเดียวดีกว่า
แล้วหนูต้องอยู่กับพี่ก้องหนูทำคนเดียวไม่ได้
กูรู้เอาลูกเขาทำอะไร น้องเอวาเดี๋ยวไปอยู่กับพี่ข้างบนดีกว่าข้างบนสวยกว่าไงโอเค
โอเคค่ะ ออกขึ้นบนนู้นเนาะ แบบ
ไป น้องเอวาเนี่ยไปหารายได้กับกล้องละเมอนะความจริงเนี่ยการหารายได้แบบผู้ดีเนี่ยหาได้ง่ายๆ
ทำยังไงอ่ะพี่ก้องเนี่ยเราต้องใช้ถ้วยด้วยอ่ะ
เนี่ยเดี๋ยว อ๋ออันนี้เราว่าเป็นถ้วยที่เอาไว้ทำงานไม่ต้องบอกหรอกทุกคนก็รู้แล้วว่าทำงานอะไร นี่คือการทำงานของเรา โอเคงั้นเดี๋ยวเราเอวต้องนั่งก่อนฮะนั่ง
อ๋อถ้าลูกพี่ต้องนั่งถ้ายืนคือไม่ใช่ลูก
ที่ ไม่ใช่ต้องนั่งเพื่อทำงานอะไรเงี้ย โอเคนั่ง เดี๋ยวนั่ง นั่งอะไรอย่างเงี้ยนั่งเงี้ย
นั่งเลยนั่งเลยโอเค
นั่งโอเคฮะไม่ต้องอาย
เออใครๆก็ทำนะ
ถูกใครๆเขาก็ทำกัน
ใช่
ไม่ต้องอายเลย เนาะ
ใช่ อ่าฮะ
เดี๋ยวพี่ไปหารายได้เสริมก่อน นี่
โอ้ มีคนให้เงินด้วยอ่ะ โอ้ ขอบคุณค่ะ รอไปให้คนอื่นต่อนะ
เฮ้ย ขอทุกคนนะเดี๋ยวเราไปหารายได้เสริมก่อนนะแล้วปล่อยให้น้องเอวาหารายได้หลักไปก่อน
บริจาคไหมคะ
ทุกคนนะคอนเทนต์นี้นะฮะต้องยกให้แจ็คแป๊บโฮนะว่าแจ็คแป๊บโฮเนี่ยเขาต้องการให้น้องเอวาได้ทำอะไรแบบนี้นะฮะอย่าโกรธผมนะต้องโกรธไอ้แจ็ค ทุกคนนะเอาจริงนะคือสงสารน้องมากเลยให้น้องทำแบบนี้ เดี๋ยวน้องเขาน่าจะชอบมั้ง โอเคไหม ต้องสั่งน้องเขา
A few moments later.
โอ้สงสารน้องเขามากเลยเป็นไงบ้าง
เป็นยังไงบ้างอะเธอ
ได้เยอะไหม
ได้มา4 บาท
นี่แค่ไม่กี่นาทีเราได้ต้อง4 บาทเนี่ย
ใช่เอาจริงๆมีคนที่เรา4 บาทใช่แล้วอยู่ยังไม่ถึง5 นาทีเลยเขาก็ให้แล้ว
นี่ อันนี้เป็นการใช้ชีวิตแบบไฮโซคือทำประจำอะไรเงี้ยนี่เดี๋ยวเราสอนอย่างอื่นอีกนะนู่นเดี๋ยวไปใช้ชีวิตข้างล่างด้วยกันตรงนั้นน่ะคนเยอะ
โอ้ยมีคนเพียบเลยอะ
คนเยอะใช่คนเยอะทุกคนนะเดี๋ยวเราพาน้องเอวาเนี่ยไปใช้ชีวิตข้างล่างคนเยอะดีอายไหม
ไม่อายแล้วตอนเนี้ยไม่แล้วเริ่มชินแล้ว
เขินไหม เป็นคู่สร้างคู่สมจริงนะไม่เคยมีใครเข้ากันกับเรามากเลยเนี่ยใช้ชีวิตแบบไฮโซ เพราะฉะนั้น
เนี่ยเรา
เราไม่อาย
นี่เราทำเพื่อเธอเลยนะเนี่ยเพื่อให้เราแบบเข้ากับเธอให้มากที่สุด
ถูกต้องป้า522นี่ไปเสาวรีไหมฮะอ๋อไปเนาะ522ไปเสาวรี225นะ
522 522
522อ๋อ 5
เราต้องรอก่อนเธอยังไม่มา
นี่ เดี๋ยวพาไปอนุสาวรีย์ไปนอนแถวนั้นหน่อย เพราะว่าไม่เคยไปแถวอนุสาวรีย์
ใช่เปลี่ยนที่นอนบ้างค่ะนอนแถวนี้บ่อยแล้ว
ใช่เดี๋ยวสักพักก็เดี๋ยวจะมาแล้วนะ
ใช่ค่ะเดี๋ยวเราต้องรอตำรวจจะไม่จับเราใช่ไหมคะแต่งตัวแบบนี้ไม่จับ
ตำรวจเหรอนะสักพัก
เออใช่เห็นไหมเราไม่ได้ทำอะไรผิดกฎหมาย
เนี่ย ตัวเนี้ยนะ
ไม่ได้
ตัวนี้ราคาเป็นพัน พันหมดเลยเนี่ยดูดิ ว่าเอาไปสาวรีเท่าไหร่นะ20 บาท
20 บาท
โอ้โหไม่พอต้าป้าขอ
ป้ามีให้ไหมคะ
ป้าโอ๊ย
ต้องเนี่ยนั่งอยู่ตรงนี้ขอเงินค่ารถเลย
เดี๋ยว ผมเมื่อยมากเลยที่รักเราต้องนั่งรอรถนะ จบกันแล้วภาพพจน์ที่สร้าง สงสารน้องเอวามากเลยทุกคน ฮัลโหล
สรุปไม่ได้ยินเสียง
ฮัลโหลฮัลโหลฮะ อ๋อชาไข่มุกเหรอเดี๋ยวไปเอาแป๊บนึงนะแป๊บนึงก่อน อ่ะไข่มุกอยู่ไหนอะ
ตอนนี้รู้สึก awkward มากนะคะนั่งคนเดียวแล้วก็คนมองเยอะมาก
แล้วก็เดี๋ยวไป เจาะไปนึงเจาะ
แล้วก็ไม่มีใครรู้ว่าเราคือใครโอ้โน รถเมล์น่ากลัวมากเลยอ่ะ
รอนานแน่
รอนานมากที่ร
มาแล้วนี่
ักโอ้ไม่คุยมาจากไหนอะ
ถังขยะตรงเนี้ย
โอ้
เฮ้ยเราหิวน้ำเนี่ยนี่เราเจอน้ำแล้วแก้วนึงแก้วของใครก็ไม่รู้อ่ะของพี่
เธอไปเอาน้ำของคนอื่นได้เหรอเนี่ยน้ำใครไม่รู้
ของ นี่เหรออ่ะของพี่ปะ ฮะอ๋อกินได้เดี๋ยวอ่ะพี่ คนจุ๊บ กินได้
แบ่งพี่แบ่งพี่
โอ้อร่อยนะ ของใครก็ไม่รู้อ่ะหิวอ่ะงานแล้ว
เขาให้มาคนละ2 บาท
ไม่เอาเหรอ
ป้าบอกไม่ให้กินป้าบอกไม่ให้กิน
จริงเหรอชื่นใจมากเลยอะ โห
โอ้ยป้าให้เงินมาซื้อน้ำ
ป้า โหขอบคุณครับ ของน้องคนนี้ ขอบคุณมากครับ
โอ้ป้าขอบคุณนะคะคุณป้าน่ารักมากเลยค่ะขอไปอยู่บ้านด้วยได้ไหมคะไม่มีบ้านอยู่
ใจดีจังเลยอะ เหมือนกันนะไม่ไปดูด้วยกันสองคนเลย
ได้
<laughs> ขอข้าวสารหมดแน่เลยบอก
บอกป้ากินจุนะ
เออ โอ้ไม่เป็นไรครับ
ไม่เป็นไรค่ะมีแล้วค่ะจริงๆเราซื้อมาเองค่ะเอามาตั้งไว้ค่ะ
มีผม <laughs> เหมือนมากเลยอะ
ป้าน่ารักมากขอบคุณนะคะ
ขอบคุณมากครับป้าถ่ายรายการหนุ่มผมแกล้งป้าอยู่นู่น
ป้าใจดีมากไม่คิดว่าจะเจอคนใจดีจะร้องไห้เลยค่ะเพราะแบบ
ใจเย็น โอ้ใจเย็นอย่าวิกหลุดนะอย่าเพิ่งหัวเราะ
เหมือนเล่นเล่นอะไรเงี้ยแล้วก็เหมือนจริงๆอะไรเงี้ย อุ้ยใหญ่ขนาดนั้นเลย
เนี่ยนะ โอ้ขอบคุณมากเลยพี่ใจดีมากเลยครับ
ขอบคุณนะคะป้าทำให้เห็นว่าสังคมไทยเรามีคนน่ารัก
ใช่
มีเมตตาเยอะมากๆเลยค่ะ
ขนาดคนที่เรานั่งยังคนให้ตังค์เราเลย
ใช่
ใช่โอเคครับป้าเดินทางปลอดภัยนะขอบคุณครับ
แล้วปลอดภัยนะคะสุขภาพแข็งแรงนะคะ
โอเค ถ้าเราเข้าห้างเนี่ยเราจะชี้โบชี้ไม้เลย <laughs> ฮะไม่เหมือนอะไรเนี่ยก่อนว่าอันหนึ่งว่าได้โอดาโบ
บูดาบูดาเกดบูไปกันอะไรกันนะ
เดี๋ยวบอกเนี่ย
เดี๋ยวประเดี๋ยวนะกันนะ
ภาษาเลย ถ้าปลอมตัวอย่างเงี้ยเราแบบ FC ไม่รู้ว่านี่คือเอว
โอ้ไม่มีใครรู้เลยอ่ะขนาดที่เซ็นทรัลลาดพร้าวก็ยังมีคนรู้จักมีคนแบบ อันนี้คือแบบไม่มีใครรู้เลยอ่ะ
เป็นไงบ้าง อายป่ะ
ความรู้สึกนะคะก็คือเอาจริงๆนะประทับใจมากเพราะว่ามีคุณป้าที่ให้เงินแบบตั้ง40 บาทคือเยอะมากโดยที่ไม่ได้ขอเลยก็คือคุณป้าให้เองแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เห็นเลยคือแบบพอเราแต่งตัวดีอ่ะคนจะจำได้แบบเฮ้ยนี่คือเอวาแต่พอแต่งแบบเนี้ยไม่มีใครจำได้ไม่มีใครทักเลยว่าเอวาไม่มีเลยสักคน
ไม่มีใครจำเอวาได้เลย เขินไหม
เอาจริงๆป่ะมันเลยจุดเขินไปแล้วอะ
<laughs> คือแบบว่าไม่มีคำว่าเอวาที่แบบว่าเป็นลูกคนหนูหรืออะไรต่างๆแบบไม่มีแล้วตรงนี้
แบบคุณหนู หมดแล้วในคลิปนี้นะคะเอาจริงๆป่ะความรู้สึกที่สะเทือนใจที่สุดคือตอนที่ไปนั่งบนสะพานลอยคนเดียวแล้วก็
<laughs>
feel เหมือนแบบตอนที่พี่ก้องไปทุกคนไปอ่ะทำให้รู้สึกถึงแบบคนก็เดินผ่านไปไม่มีเหมือนคนมองไม่เห็นเราอ่ะเหมือนเราแบบไร้ตัวตนจริงๆความรู้สึกตอนนี้คือเราลองคิดเนี่ยถ้าเป็นเฮ้ยมันแบบรู้สึกสงสารตัวเองด้วยอะไรเงี้ยว่าแบบเหมือนไม่มีใครเห็นค่าเราเลยอาจารย์แค่ที่จริงเขาก็คือมนุษย์เหมือนกันเป็นคนมีชีวิตต้องกินข้าวมีความรู้สึกมีความนึกคิดเหมือนกันก็แบบถ้าไม่อยากให้เงินเขาให้อาหารเขาก็ได้เพราะแบบ
ใช่ ถูกอย่างไรว่าให้เขาแบบว่า
มีคนที่ต้องการความช่วยเหลือเยอะ
ให้เขาแบบได้ต่อชีวิตเขาในวันนั้น
เศร้านะคือเอวาไม่เคยทำอะไรแบบนี้เลยค่ะในชีวิตนี่ครั้งแรกในชีวิตจริงๆ
แบบ คือแบบ ขนาดเราแต่งตัวรู้ว่าเราแบบมันก็ไม่ได้ออกเนียนมากแต่ว่ามีคนรู้สึกว่าเขาสงสารเรานะ
แล้วมีคนคิดว่า
ให้เงินมาด้วย
เราอ่ะเป็นขอทานจริงๆอย่างคุณป้าพูดว่าเหมือนเล่นแล้วก็เหมือนจริงก็คือแบบ50-50อ่ะก็คือเหมือนจริงอยู่อ่ะ
ใครจะคิดว่าแบบการแค่เปลี่ยนเสื้อกางเกงใส่วิกผมเราก็แบบทาค่ะจะทำให้คนคิดว่าแบบอุ้ยเราคือขอทาน
ครับ
คลิปนี้ก็อยากให้เห็นนะคะว่า
ส งสารเอวามากเลย
คนไทยน่ารักนะคะ
ถือว่าแบบน้องเอวาแบบเก่งมากนะเก่งที่แบบเล่นบทแบบนี้ได้เก่งที่แบบว่าน้องเขาบอกเฮ้ยไม่ไหวพี่หนูไม่ไหวแล้วหนูไม่เล่นเนี้ยคือแบบ
อันนั้นไม่ได้จริงๆที่ให้แบบว่าคานอ่ะ
หยุดอยู่แล้วอะไรเงี้ยไปคาน <laughs> ก็ใครนะใครที่เป็น FC น้องๆครับก็อย่าโกรธกันนะครับ <laughs> สนุก
ยังไม่ต้องแบบดราม่าเพราะเราทำด้วยความสนุกเราอยากให้คนได้ยิ้มแล้วก็อยากเห็น reaction คนเพราะเอวาอยากทำแบบนี้ตั้งนานแล้วคือวิดีโอ experiment เห็นว่าแบบ reaction ของคนที่มองมาจะเป็นยังไงก็ถือว่ามีทั้งความรู้สึกตื้นตันใจแล้วก็มีความรู้สึกสะเทือนใจก็มีก็
อ๋อ
ท้ายที่สุดแล้วเราก็คือมนุษย์คนหนึ่ง
ครับ
แต่แบบได้ทำอะไร คืออะไรเนี่ยอะไรของพี่ก้องเนี่ย
ไม่ คืออย่างนี้เรายังนึกถึงแล้วเฮ้ยเราทำแบบนี้ได้ด้วยเหรอเราเอาน้องมาทำแบบนี้ น้องที่แบบว่าใส่สะอาดบริสุทธิ์จะมาพาน้องมาทำอะไรแบบนี้แบบทานเทินเต็มหน้าเลยดูดิ โอ้ยจะเก่งมากเก่งมากถือว่าผ่านถือว่าผ่านอยู่กับกล้องเรามันต้องผ่านแล้วอย่างเงี้ย
ผ่าน เราเคยรู้สึกอยากทำตามแล้วพอมีเพื่อนที่แบบร่วมทำกับเรามันก็ยิ่งทำให้แบบ
อ๋อ
ได้
โอเค
ก็ปิดคลิปเพียงเท่านี้นะคะ
เหมือน แจ้ผมบ๊ายบาย
ฝากช่องพี่ก้องละเมอด้วยแล้วก็ฝากช่องเอวาด้วยนะคะแล้วก็ไปดู part แรกได้ที่ช่องพี่ก้องละเมอค่ะ
ครับผมไปกันดีกว่าเฮ้ยเราทันทั้งสองมาแล้วอะ
เอาส่งไปแล้ว
เฮ้ยไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
ไป
โอ้ไม่ทันแล้ว